เดินทางต่อไปที่เทศบาลเมืองสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ ที่นี่ก็งานใหญ่อีกเหมือนกันครับ เทศกาลสงกรานต์แล้วก็อาหารเมืองสวรรคโลก ออกร้านอาหารอร่อยมากมายครับ มีการแสดงอีกต่างหาก ที่เห็นอยู่เนี่ยครับโปงลางวงใหญ่ครับ ใหญ่จริงๆ ดูครับ ครบเครื่องทุกเครื่องดนตรีว่ากันอย่างนั้นก็แล้วกันครับ มาดูนะครับ สาวหนุ่มจับคู่รำกันอย่างสนุกสนานสวยงามพร้อมเพรียง และดาราเอกของวงนี้เขาก็คือน้องแก้มท่านเนี่ยครับ นี่เป็นสาวรำดีดไหครับ ดูลีลาครับ ผิวของเธอนั้นนวลเนียนมาก แต่ว่าพอเล่นไปได้สักห้านาทีครับ โอ้โห อากาศเดือนเมษาร้อนมากครับ เหงื่อทั้งตัวครับ เนี่ยครับ เล่นเหมือนออกกำลังกายไม่หยุดนะครับ แอโรบิกยังไงอย่างนั้นทีเดียวครับ ดูครับ เหงื่อทั้งตัวทั้งหน้า คุณครูอาจารย์คุณแม่ต้องผลัดกันมาพัดให้อะครับ บางเวลาครับ พัดเอาไม่อยู่ต้องหยุดแสดงครับ แล้วก็ซับหน้าซับตาเช็ดเหงื่อ แล้วก็ดีดไหต่อ